สวัสดีครับ ผมแทม พศิน อัธยาตมวิทยากับรายการ Look at Me Special ซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นเทปพิเศษ เพราะว่าผมมาอยู่ที่งาน Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ 9 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 6 กันยายนปีนี้ ภายใต้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Less is more, more passion ถือเป็นมหกรรมกล้องดิจิตอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีกล้องรุ่นใหม่ๆ เปิดตัวมากมายเลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันว่าในงานเนี่ยมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ติดตามไปชมกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวงานกำลังจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวผมขอไปดูพิธีเปิดงานก่อนดีกว่าครับ แล้ววันนี้นะครับก็มีเซเลบริตี้ชั้นนำของประเทศไทยนะครับ มาร่วมถ่ายภาพที่ Big Studio ด้วยทีเดียว น่าสนใจมากครับ และตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าสู่กิจกรรมหนึ่งที่พิเศษมากๆก็คือการประมูลกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งกล้องที่นำมาประมูลเนี่ยเป็นกล้องใหม่ที่มีวางขายทั่วไปนะฮะแต่ว่ามันเจ๋งตรงที่ราคาประมูลจะเริ่มต้นที่เงิน 1 บาทเท่านั้นนะครับ 1 บาทมี 1 บาท คุณสามารถจะประมูล 10 ประมูล 100นะฮะจนกว่าจะได้ราคาประมูลที่มากที่สุดนะครับ แล้วคนนั้นก็จะได้เจ้ากล้องตัวนี้กลับบ้านไป ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้กล้องราคาถูกคุณภาพดีนะครับ มาลองประมูลดูได้สนุกดีสำหรับตอนนี้ลองไปดูดีกว่าครับ และที่คุณเห็นตรงนี้นะครับก็คือนิทรรศการภาพถ่ายโดยสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งภาพถ่ายสวยๆที่ได้เห็นนะครับ เมื่อจัดจำหน่ายแล้ว เราจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่จะนำรายได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ไปมอบให้กับหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรม สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กับโครงการเปิดตาดีสู่สังคมไทยปีที่ 4 เพื่อคืนแสงสว่างในการมองเห็นให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสายตาครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธของ Panasonic นะครับและในมือของผมเนี่ยก็เป็นเจ้ากล้อง Panasonic Lumix DMC GX8A นะครับซึ่งเป็นกล้องที่มีระบบกันสั่น Dual IS นะครับซึ่งทำให้เราถ่ายภาพได้โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องความสั่นไหวและนอกจากนั้นนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเป็นกล้องตัวใหม่เลยแล้วก็ ผมชอบที่ Viewfinder นะครับแล้วก็หน้าจอด้านหลังนะครับ พับได้นะฮะทำให้เราสามารถถ่ายภาพในมุมแปลกๆได้และที่สำคัญนะครับพับได้เนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้ก็มีแล้วแต่พอมาเป็นรุ่นนี้นะครับความละเอียดคมชัดมาก เหมือนกับเรามองหน้าจอด้านหลังเลยทีเดียวนะฮะก็ เจ๋งอ่ะ แล้วก็ กล้องตัวนี้เนี่ยพวก control อะไรต่างๆนะครับก็จับถนัดมือนะครับมีลูกบิดที่อยู่ใกล้เคียงกันทุกอย่างมองเห็นได้จากข้างหลังเลยนะแล้วก็ นอกจากนี้นะครับอีกอย่างที่ชอบมากคือกล้องตัวนี้เนี่ยเห็นตัวเล็กแค่นี้นะครับแต่สามารถถ่ายภาพวิดีโอเป็น 4K ได้เลยนะฮะแล้วพอพูดถึงโหมด 4K ของกล้องตัวนี้เนี่ยมันยังมีความสามารถที่เราจะใช้ถ่ายภาพนิ่งนะครับเป็น 4K แล้วกดเป็น burst ให้มันถ่ายติดต่อกันหลายๆรูปนะฮะแล้วมาเลือกรูปที่ดีที่สุดได้ถือว่าเป็นกล้องตัวเล็กๆที่ให้คุณภาพได้ดีมากและ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากครับเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่เขาต่อเลยแล้วกัน แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธของ Sony นะครับแล้วก็ แน่นอนครับในมือของผมกล้องตัวใหม่ของปีนี้นะครับ Sony A7R II นะครับซึ่ง หลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้า Sony A7 เนี่ย เป็นกล้องที่เก่งมากๆนะครับเพราะว่า เป็นกล้อง mirrorless ที่มีเซ็นเซอร์ขนาด full frame และมีความละเอียดที่สูงมากๆนะครับ นอกจากนี้นะฮะตัวนี้เนี่ย สามารถใช้ถ่ายวิดีโอแบบ 4K นะครับแล้วมีความละเอียดที่ดีมากๆดีจนเรียกได้ว่ากล้องที่เป็น DSLR เนี่ยต้องยอมแพ้กันไปเลยทีเดียว และนี่นะครับ ในมือผมนะครับ ใหม่สดๆร้อนๆเลยเพิ่งเปิดตัวไม่ถึงเดือนเลยนะฮะแล้วมาอยู่ในงาน Big Camera Big Pro Days แล้วนะครับคือเลนส์ตัวใหม่นะครับของ Nikon Lens AFS 24-70 f 2.8 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษสำหรับปีนี้ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยเพราะว่าเลนส์ตัวนี้มีระบบกันสั่นด้วยนะครับซึ่ง เป็นเลนส์ยอดนิยมอยู่แล้วแล้วพอมีกันสั่นเข้ามาอีกนะฮะคุณลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับและที่สำคัญนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยด้านหน้าของเขานะครับยังมี coating ชนิดใหม่นะครับ coat ด้วยฟลูออไรด์นะครับทำให้ได้ภาพที่มีสีสันเสมือนจริงนะครับไม่มีสีเพี้ยนไม่มีขอบม่วงนะฮะ แจ๋วมากเลยแล้วคุณดูดิคือ นี่มันงานแบบ ระดับ ชั้นหนึ่งอะ build quality หรือว่าคุณภาพในการผลิตนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยวงแหวนเลนส์น้ำหนักกำลังดีนะฮะไม่ฝืดเกินไปหรือว่าไม่ลื่นเกินไปนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นเลนส์ที่เหมาะสำหรับมืออาชีพมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอลอง นี่ดีกว่านี่ดีกว่า ว้าว เอาเขาดิ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธของ Olympus นะครับและในมือของผมนะครับเป็นกล้อง รุ่นใหม่ของปีนี้นะครับก็คือเจ้า Olympus OMD EM10 Mark II นะครับซึ่งเป็นกล้องที่ ขนาดกระทัดรัดหน้าตาดีนะครับแต่ว่าแค่นั้นมันไม่พอสำหรับการถ่ายภาพนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติคือมีการสั่นนะครับในตัวกล้องแล้วก็ มีหน้าจอช่องมองภาพที่ละเอียดมากๆนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ยังมี โหมด Touch Focus นะครับซึ่ง เวลาที่คุณเปิดกล้องเนี่ยนะครับ คุณอยากจะถ่ายภาพ คุณไม่ต้องกดชัตเตอร์หรือทำการล็อกโฟกัสอีกต่อไปนะครับสิ่งที่คุณทำคือ คุณแค่กดลงไปนะฮะแล้วมันก็จะถ่ายภาพเลยสมมติผมจะถ่ายรูป นี่ Olympus ข้างหลังตรงนี้นะครับผมแค่กด โอ้โห แจ๋วไหมล่ะฮะ แปลว่าไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการจะถ่ายภาพนะครับอยู่ส่วนไหนของเฟรมก็ตามนะครับคุณก็แค่กดปุ๊บมันก็จะโฟกัสถ่ายภาพให้ นี่กด เดี๋ยวนี้สบายมากเลยอ่ะถ่ายรูปนะฮะ
ใส่มินิ 8นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกล้องตัวน่ารักมากเลยอ่ะคุณหลงสวัสดีค่ะวันนี้นะคะฟูจิฟิล์มของเราค่ะขายดีสวยดีเลยมาด้านหลังของเรา
โอ้โห ดูแถว ที่เห็นแถวนี้นะครับ บูธฟูจิฟิล์มนะฮะไม่รู้ว่าทำไม คนถึงเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินมาแว่วๆนะครับว่าเจ้ากล้อง Fujifilm X-A2 นะครับกำลังลดราคาอย่างถล่มทลายแล้ว กล้อง Fujifilm X-A2 เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย ในมือผมไม่สามารถมีมา Review ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่คุณเห็นนะครับแถวเดินวนมานี่เราเดินกันมารอบใหญ่ๆแล้วนะฮะ ยัง แถวยังเนี่ยแถวเพิ่งหมดตรงนี้นะฮะต้นแถวอยู่นู่น นะครับ ซึ่ง สาเหตุที่ไม่สามารถมีกล้องมาในมือได้เนี่ยนะครับเพราะว่ากล้องทุกตัวนะฮะต้องเอาไปใช้ขายผู้ที่มาสนใจนะครับซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะครับสำหรับ Fujifilm นะครับ เดี๋ยวขอไปเข้าคิวกับเขาบ้างดีกว่านะฮะ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธของ Ricoh นะครับซึ่ง ในมือของผมนะครับเป็นกล้อง ตัวเล็กนิดเดียวเองนะฮะแต่ว่าตัวนี้นะครับชื่อ Ricoh GR2 นะครับเป็นกล้อง ที่มีเซ็นเซอร์ APS-C ขนาดที่เล็กที่สุดนะฮะ เซ็นเซอร์ APS-C เนี่ย ฟังดูอาจจะไม่รู้สึกว่าอะไรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ขนาดเดียวกันกับเจ้ากล้อง DSLR ตัวใหญ่ๆนั่นเองนะฮะแต่ว่าทุกอย่างถูกรวมมาอยู่ในแพ็กเกจอันเล็กแค่นี้เองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกล้องใหม่ประจำปีนี้เพราะว่ามี ระบบส่งภาพ เข้าโทรศัพท์มือถือผ่าน Wi-Fi นะครับแล้วก็ NFC ด้วยนะฮะ ขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ พกพาง่ายเอากลับบ้านเลยดีกว่า <laughs> และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธของ Sigma นะครับซึ่งเป็น บริษัทเลนส์ชั้นนำนะครับที่ผลิตเลนส์เจ๋งๆออกมาเยอะแยะมากมายและสำหรับปีนี้นะครับ Sigma นำเลนส์ตัวนี้ออกมาจำหน่ายนะครับ 24 35 f2 นะครับซึ่ง เลนส์ซูมเนี่ยนะฮะโดยปกติแล้วนะครับเลนส์ซูมเนี่ย f stop กว้างสุดก็อยู่กันแค่ที่ 2.8 นะครับแต่ว่า ตัวนี้เป็นเลนส์ซูมสำหรับกล้อง full frame นะครับและ f stop กว้างสุดและเรียกได้ว่ากว้างที่สุดในโลกเลยนะครับคือ f2 สำหรับเลนส์ซูม นอกจากนี้นะครับไม่ได้จะเอาแค่ทำสถิติอย่างเดียวนะครับแต่เลนส์ตัวนี้เนี่ยให้คุณภาพภาพที่คมชัดไม่มีขอบม่วงไม่มีอะไรเลยเจ๋งมาก น้ำหนักดี คุณภาพการผลิตดีมากนะฮะและหน้าตาก็สวยงามนะครับพอใส่กับกล้องก็ดูหล่อขึ้นมาเยอะเลย เป็นเรียกได้ว่าเป็นเลนส์ตัวที่ผมอยากจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงมากๆครับเพราะว่าเลนส์ซูมแล้ว f-stop กว้างมันหาไม่ได้อะนี่แบบโอ้โหเหมือนกับเปิดโลกใหม่ในการถ่ายภาพให้เราเลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกล้องใหม่ๆที่มาเปิดตัวในงานนี้งาน Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ 9 ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายให้คุณได้เข้าร่วมเรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพนะครับคุณไม่ควรพลาดงานนี้เลยทีเดียว แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณไปสนุกสนานกับการถ่ายภาพอย่างพิเศษในแบบ Look@me Special สำหรับวันนี้สวัสดีครับ